โอ้โหของป้านะครับผม ไม่มีใครเก็บกินเลยโอ้ ก็จะไปตัดอ้อยทำงานปิดทองปิดทองกัน ไม่มีใครขี่รถผ่านหรือเปล่าหรือว่าเพิ่งสุกวันนี้ เรากินจนเบื่อแล้วข้างล่างนี่เต็มเลยนะ โอ้โห แอปเปิลป้า พุทรานะครับผมประเทศไทยก็เรียกพุทรา <laughs> สุปาก กลิ่นเข้าจมูกนี่น้ำลายไหล ก็เก็บไปหมดอ่ะ เอาไว้ให้คนข้างหลังมั้ง ก็จะเก็บไว้ให้คนข้างหลังด้วยนะครับผมไม่ได้กินคนเดียวหมด พูดแบบนี้ถูกไหม <laughs> เพื่อธรรมชาตินะ อันนี้ก็จากธรรมชาติโดยตรง ขออนุญาตเจ้าของที่ ขอพุทรามากินสักหน่อยนะครับผม
คนละไม่มากเยียบยับยับยับไปเปิด ถวายสังฆทาน
โอ้ยร่วงครับ ถ้ากินอย่างนี้โอเคเลย มันจะไม่มีนอน นี่ที่ผมชอบกินนะต้องอย่างนี้นี่ สู้ลูกข้างล่างแล้วนะครับผม เก็บกินบนต้นมันแบบเปรี้ยวๆออกจืดๆอันนี้มันจะออกรสหวานความเปรี้ยว นี่ พอ